เช็คสิทธิ์เยียวยาเกษตรกร วันนี้โอนเงิน 5,000 บาท เพิ่มอีก 600,000 ราย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางเราก็มาพร้อมสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเหมือนเดิมนะคะ และก่อนที่จะไปฟังข่าวสาร ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ เช็คสิทธิ์ www.เยียวยาเกษตรกร.com วันนี้โอนเงิน 5,000 บาท เพิ่มอีก 600,000 ราย อย่าลืมตรวจสอบสิทธิเยียวยาเกษตรกร วันนี้ธนาคารธกส.โอนเงินเยียวยา 5,000 บาท เพิ่มอีก 600,000 คน ไม่เว้นวันหยุดราชการ จากกรณีโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด -19 รายละ 5,000 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม ไปจนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 รวมวงเงินโครงการ 150,000 ล้านบาท โดยเริ่มทยอยโอนเงินผ่านธกส.ทุกสาขากว่า 1,200 สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมา วันละประมาณ 1 ล้านราย ล่าสุดนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เผยว่า การเยียวยาเกษตรกรที่กระทรวงเกษตรได้เริ่มดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ทั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรได้มาทบทวนสิทธิ์ พร้อมกับยื่นจดทะเบียนใหม่ในระหว่างวันที่ 1 ถึง 15 พฤษภาคม โดยไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ โดยมีเป้าหมายว่าต้องให้เงินเยียวยาดังกล่าวถึงมือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนให้มากที่สุดนะคะ ทั้งนี้แม้จะได้พยายามทุกทางเพื่อให้เงินเยียวยาถึงมือเกษตรกรแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าในโลกนี้ไม่มีอะไร 100% ทุกเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นจึงมีการเปิดให้มีการอุทธรณ์ในภาคการเกษตร ซึ่งได้ประชาสัมพันธ์ในทุกภาคส่วน โดยเปิดให้อุทธรณ์ถึงวันที่ 5 มิถุนายน 2563 นะคะ หลังจากนี้ทางกระทรวงการคลังจะมีมาตรการในการเก็บตกอีกส่วนหนึ่งด้วย ดังนั้นการเยียวยาในภาคนี้ผมมั่นใจว่า ไปได้อย่างทั่วถึง และจากเสียงตอบรับที่ผ่านมาเกษตรกรมีความพึงพอใจ แม้กระทั่งแรงงานประมง ก็มีการเปิดให้ขึ้นทะเบียนในรอบที่ 2 อีกด้วยสำหรับเกษตรกรที่ผ่านเกณฑ์แล้ว และส่งรายชื่อมายังธกส.แล้วพบว่าไม่สามารถโอนเงินได้ เนื่องจากไม่พบบัญชีเงินฝากล่าสุดจำนวนเหลือ 256,000 ราย จากก่อนหน้านี้ 400,000 ราย อยากให้เกษตรกรแจ้งบัญชีเงินฝาก กรณีที่เป็นบัญชีจากธนาคารอื่นนะคะ ที่เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com นะคะ ขณะที่ข้าราชการทำการเกษตร 910,000 รายที่หมดสิทธิ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทนั้น ธกส.ยังไม่มีการจ่ายเงินไปในส่วนนี้ทำให้ไม่ต้องหักเงินเดือนคืนแต่อย่างใดนะคะ อย่างไรก็ตามในวันอาทิตย์ที่ 31 พฤษภาคม 2563 ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.เตรียมโอนเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท ให้ผู้ที่ผ่านเกณฑ์เพิ่มอีกประมาณ 620,000 คน และนี่ก็คือข่าวสารทางด้านมาตรการเยียวยาเกษตรกรนะคะ ทางเราก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวเกษตรกรทุกท่านนะคะ และก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังข่าวสาร ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านไหนติดตามข่าวสารในทุกวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารในทุกวันนะคะ ท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องชาวไทยทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ